โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V5 นำมาอยู่กันที่ค่าย Hacksaw นะค่ายนี้จุดเด่นเลยคือก่อนเริ่มเกมอ่ะจะขายของแบบนี้มีอะไรให้อ่านก่อนนะ อารมณ์ประมาณว่า ตัวเกมมีลักษณะแบบไหนนะ เดี๋ยวลุงจะลองมาเล่นครั้งแรกพร้อมพวกเราเลยเหมือนกันนะ ช่องแรกนี่มีสัญลักษณ์แบบนี้ อารมณ์ประมาณ ชนะมีโอกาสยิงมากขึ้น อันนี้คือ Y อันนี้คือเหรียญเงินเหรียญทองไปเข้าไปดูในเกมกันเลย ครั้งแรกของลุงเหมือนกันนะ เห็นว่าภาพมันสวยดีเลย ขอแวบเข้ามาเล่นหน่อยแล้วกัน เอาเป็นว่าชอบไม่ชอบก็นั่งดูกันนะกับทุน <coughs> 19,000 บาทนะ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ หน้าที่เล่นเป็นของลุงพวกเราลุ้นและให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไปเข้าไปดูวิธีสักนิดหนึ่ง ประวัติไหมวะ ข้อมูลสิข้อมูล เชื่อไหม ไม่รู้เรื่อง ตัวแพงดูตัวแพงแล้วกัน ตัวแพงเป็นรูปภาพเหมือนเดิมนะ ไอ้สิงโตกับนี่ไม่เท่าไร3ตัวนี้แพงสุดจำ2ตัวนี้พอ วิธีการเล่นซ้ายไปขวานี่หว่า ซ้ายไปขวา ซื้อโบนัสได้ โอเค ไม่น่ามีอะไรยากประจำแหละ ไม่น่ามีอะไรยากขอเริ่มจาก bet 50แล้วกัน ไหนๆก็พาทุนมาเยอะนะ 19,000 นะปาไปเกือบจะ2นาทีแล้วกูยังไม่ได้หมุนสักทีหนึ่งไปหมุนกันเลยครั้งแรก อุ๊ยรูปภาพแม่งคล้ายๆกันกรอบทองดูเนียนเกิน เอมาคำนวณ10 บาท ดูก่อนดูก่อนรีบไปไหน ขยับหาข้างนอกกันสักนิดหนึ่ง คิว5 บาทอุ๊ยไม่คำนวณต่อเนื่องนะหนึ่งอย่างนะที่เห็น วัด50 60ตัวอะไรติดมาปัญหาคือกูเหมือนกับจะเห็นว่าไม่มีปุ่มซื้อใช่ไหมอ้อมีปุ่มซื้อ นี่ Hacksaw มันจะมีจุดลักษณะอีกจุดหนึ่งประมาณนี้เลย bet 50เอาดูง่ายๆดูกันที่ bet 10ดีกว่าดูง่ายกว่า bet 10ถ้าเกิดจะเพิ่มการตก scatter ก็30 บาทเอาไม่เอา อันนี้คือเป็นลักษณะพิเศษน่าจะเป็นสุ่มวายเดี๋ยวค่อยมาเล่นกัน อันนี้ก็น่าจะเพิ่มเยอะขึ้นอ่ะอย่างน้อย1ตัว น่าจะเพิ่มมากจากตัวนี้ อันนี้น่าจะซื้อ scatter เข้าทันทีเลย อันนี้เพิ่มจำนวนหมุนประมาณนี้ของค่ายนี้ ไม่เอาจ้ะขอเล่นเอง bet 50กันต่อ รีบไปไหนยังไม่เห็นสัญลักษณ์ไม้กระบองลงมาทีนะตอนนี้ อยากเห็นตัวนั้นมากกว่านะ ปั๊บ2 วายกระทืบมึง กระทืบมึง ไอ้เหี้ยมันหมุนเป็น นาคิเมะเลยอสูรข้างขึ้นที่5ไอ้เหี้ยดีดทีหนึ่งปราสาทกูหมุน เอากลับหัวกลับหางอยู่ไหมอ๋อกลับมาเป็นปกติแล้ว เอากับมันดิ ล่าสุดเป็นปราสาทไร้ขอบเขตเลยมึงกระทืบใช่ไหม เด็ดโอ้โหดอกนี้มาสวยเท่าไหร่ก่อน75 บาท อ่ะเปลี่ยน feel เปลี่ยน feel เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง FS 2ตัวแหมลุ้นตัวหนึ่งไม่เข้ายากที่จะเข้าฟรีนะค่ายนี้กูเล่นมา 2-3 ครั้งยังไม่เคยเข้าฟรีเลย หนึ่งครั้งกระโดดแม่งกระโดดก็แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสรุปว่าวายนี่มันไม่ใช่เฉพาะคำนวณนะมันไว้กระโดดได้ด้วยกระโดดหนึ่งครั้งไหมเอ้าทำไมไม่กระโดด What ดูกันต่อทำไมมันไม่กระโดดหรือว่ากูดูอะไรผิดไปวะ มามั่งดิ กูจะได้ดูมึงไม่มาอุ้ยลุ้น scatter 3ช่องมี1วายเข้าเว้ยเข้าเว้ยมึงไม่กระโดดเพราะอะไรกูไม่แน่ใจ อีกแล้ว8 10ฟรีโบนัสต่างกันยังไงก่อนมีวงกตสัญลักษณ์ วัดเอาวันนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้เว้ย10ฟรี10ฟรีครั้งแรกมี1ตัวครั้ง2เงียบ มา1วายกระโดด2ครั้ง มีคำนวณไหม ติดมาอยู่กระโดดอีกครั้งหนึ่งเอาดิติดมา มี1ตัวไม่กระโดด อุ้ยทุบให้มีสุ่มวายให้กูเว้ย ปั๊บ3ครั้งสุ่มไหมแม่งทำไมไม่ทุบอ่ะโอ้โหดอกนี้1,260เกมใหม่มักจะมีกำไร เกมใหม่มักจะมีกำไร big win ปึ๊บมีสุ่มไหมทุบไหมทุบ2ครั้ง1โอ้โหงัวติดนะนั่นงัวติดเยอะอยู่2งัวติดเยอะอยู่ เอาดิแบบนี้ได้นะแบบนี้ได้นะกูเห็นงัวกูเต็มเลยและมีทุกช่องถ้ามีทุกช่องคือมีคำนวณ ปั๊บสุดท้ายรางวัลรวม 2,965 บาทเอาไว้ได้แบบมึนๆงงๆเอาหมด ไม่สนจ้ะ มีกำไรนับหมด ไปกันต่อ เอากูหมุนกับมืออยู่นี่ว่าตั้งออโต้ดีกว่า10หมุนพอ500 บาทไป ขี้เกียจกดแล้ว เข้าฟรีได้หนึ่งครั้งกระทืบพางเข้าไปติดสิงโตมานิดนึง เอาจริงนะไม่ค่อยสนุกแบบนี้เพราะว่าตารางมันเหมือนกับแค่เปลี่ยนตารางหมุนใหม่อีกครั้งมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะมีอัตราอะไรเพิ่มขึ้นมาจ่ายเพิ่มนะ แล้วการหมุนของมันคือฟิกมาเลยว่าจะได้กี่ครั้งกี่ครั้งนะ เดี๋ยวเป็น25หมุนไป ตอนนี้อย่างน้อยๆกูก็บวกกำไรมาอยู่นะ ว่าทำไมไม่ไปอ่ะลูก25หมุนต้องกดเริ่มด้วย ปั๊บสิงโตแม่งคนละสีกัน กรอบทองมีผลอะไรมั่งวะ ไม่เห็นจะมีวายขึ้นมาเลย ว่ากูยังไม่ติดคำนวณ ปั๊บ10มา หนึ่งครั้งกระทืบมีไหมเห็นไหมวายเชื่อมติดมาอยู่มันเหมือนกับการเปลี่ยนการหมุนใหม่ครั้งหนึ่งอ่ะก็แรนดอมหมุนใหม่ฟรีมาครั้งหนึ่งอ่ะ สองครั้ง มันอาจจะต่างตรงนี้แหละสิงโตเต็มไหมนั่น280ไหลมา ไปไม่มีนะ วายบางครั้งก็ติดหมุนบางครั้งก็ไม่ติดอยู่ที่จำนวนสัญลักษณ์ให้มาหนึ่งครั้งติดไหมไม่ติด ไม่ผ่านไม่ผ่านแบบนี้ไม่ชอบนะไม่มีอะไรที่หวือหวาไงมันก็ตกมาแล้วก็หมุนจอธรรมดาเองเหมือนกับเอามาหมุนใหม่ฟรีหนึ่งครั้งอ่ะเหมือนกับหมุนใหม่ฟรีหนึ่งครั้ง 1,900 กลับมาเท่าเดิมกูไป bet ร้อยเลยเอา ขยับ bet ร้อยสัก10หมุนไป 1,000 บาท มีอะไรตื่นเต้นบ้าง ตอนแรกว่าจะไปลองเลือกซื้อแบบแปลกๆดูมั่งตอนนี้ไม่เอาละจบได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ ลุงเล่นให้เต็มที่ 5,000 บาทเอาเอ้ย 4,000 15,000 พอ เต็มที่เท่านั้นนะ ไม่มากกว่านี้อุ้ยมังกรดอกนี้แม่งไม่แพง กูก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนแพงมั่ง ไปอีก25หมุนไป มันแค่หมุนตารางใหม่ว่ะไม่ค่อยโอเคว่ะสำหรับลุง วาย2ตัวเอ้ย scatter 2ตัวมีวายมา กระบองหมุนก็ตอนแรกเหมือนจะตื่นเต้นนะสรุปสุดท้ายแม่งแค่เปลี่ยนกระดานหมุนเอง เปลี่ยนกระดานแบบเห็นไงว่ามันจะหมุนทรงนี้ติดไม่ติดก็ลุ้นเอา หนึ่งตัวไม่มีคำนวณอุ้ยได้เยอะ แต่ตัวอักษรหนึ่งตัวเข้าไหมไม่เข้า หายแล้วตอนนี้หายแล้วไอ้กระบองหมุนกู กระบองหมุนกูหายไปไหนก่อน10มา เอา3ช่องเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบไหมไม่เรียบ พอเห็นมาตั้งแต่ช่อง1กับ2นี่กูแอบลุ้นนะแม่งวายมาไม่หมุน หมุนหน่อยดิ เงียบหลายรอบแล้วนะ แน่ยังไม่หมุน กูดูทรงแล้วแม่งกูจะรอดไหมวะเนี่ยมึงไม่หมุนเลยอ่ะแล้วกูก็ไม่ซื้อด้วยนะ ที่ไม่ซื้อเพราะไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่แต่แค่อยากหมุนให้มันจบๆดู ตั้งใจไว้แล้วที่ 15,000อ่ะหมุน2 ครั้ง มีไหมสีแดงสีเขียวไม่ติดอีกทีโอ้โหตำแหน่งวายเชื่อมงัวติดมาหน่อยนึง2 ครั้ง แม่แอบลุ้นเข้าฟรีอยู่ แล้วกูก็ดูไม่ค่อยทันด้วยตกอย่างเดียวเลยมึงขยันซะด้วย วายเชื่อมมาดอกนี้โอ้โหไม่เป็นรางวัลอะไรหน่อยวะ ใจรักอ่ะกูไม่ออกอ่ะกูใจรักอ่ะกูอยากดูว่ามันจะจบยังไงนี่ ยอมเหอะ ไม่ไปต่อเลยเหี้ย 4,000 มาเล่นเกมกล่องหมุนบ้าอะไรไม่รู้ ใครไหวไปก่อนส่วนลุงขอถอนกำลังไปหาเกมอื่นเล่นก่อนนะ ขอถอนกำลังไปหาเกมอื่นเล่นเถอะ ถ้าจะจ่ายแบบนี้ถอนกำลังเหอะลักษณะพิเศษลักษณะร่ำรวยมัน ทำท่าจะออกมายากอ่ะนะ เหลืออยู่500กว่าบาทเล่นเบ็ด50ดีกว่า สัก10หมุน ใครไหวไปก่อนลุงขอถอนกำลังนะ แล้วข้างในไม่แตะมันเลยนะเพราะว่าลักษณะข้างนอกก็ไม่โดนแล้วจะไปแตะข้างในให้เปลืองตังค์ทำไมแต่ถ้าใครชอบลักษณะการหมุนแบบนี้นะหรือว่าชอบลักษณะตัวเกมจัดได้ไม่เสียหาย เล่นให้ดูแล้วประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะ หมุนกล่อง ครับ แต่ภาพมันสวยจริงนะลุงชอบภาพ หมุน2 ครั้งเอาไว้งัวนั่นติดเยอะไหมโอ้งัวติดเยอะ4ช่องติดมาอยู่ชุดนี้เอา ทิ้งทวนกลับมาหน่อยหนึ่ง ได้หมุนอีก3 ครั้งเจติดมาเบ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 าได้35 บาท <coughs> โอเคเรียบร้อยลักษณะตัวเกมก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมีแต่พิเศษแดกกูไป 4,000 แบบนิ่มๆเลยนะทำได้สูงสุดเมื่อกี้ 20,000 บวกมาพันนิดๆก็โดนดึงกลับนะส่วนสัญลักษณ์ข้างในนี่ไม่ขอลองนะเพราะถึงจะลองไปก็ไม่น่าจะรู้สึกดีขึ้นมาลุงแอนตี้มันซะแล้วอ่ะก็เลยไม่โอเคแต่ถ้าใครชอบหรือว่าอยากจะลองไม่เสียหายจัดตามจัดลองได้นะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะแล้วเดี๋ยวก่อนหวยออกขออีกสักเกมหนึ่งจะเล่นเกมอะไรลองดูนะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย